เอ็งโดนรถชนตรงไหน
เลยโรงพยาบาลสิริกิติ์ไปหน่อยนึงแยก
สัตหีบ
ครับแยกปั๊มปตทโดนชน
ชนกับรถอะไร
กระบะครับ
กระบะ
มันผมจอดอยู่ไฟแดง
เออ
มันยางระเบิดหัก เหินข้ามเกาะมาชนผม
นะ
ครับ แล้วทางไฟแดงมีผมอยู่คนเดียว
โอ้โห
โคตรสวย
กี่ปีแล้วนะ
ชนปี50ครับ
50
วันที่1ปี50
ใครร้อยเวรวะ
อันเรื่องนี้ผมไม่รู้
อยู่ที่ทางหลวงหรือว่าโรงพัก
เรื่องนี้ผมไม่รู้
ไม่ได้ไปเลย
ผมตื่นมาผมยังจำไม่ได้เลยว่า เกิดอะไรขึ้น ทุกวันนี้ผมยังจำไม่ได้เลย แล้วก็ไอ้คนชนมันก็ เรียกไป250,000
เออ
มันจ่ายมา20,000
เหรอ ชิบหาย
แล้วมันก็หนี แล้วพ่อก็ไม่มีตังค์จ้างทนายตามมันก็เลยก็ไม่มีอะไร
เหรอ เอ็งต้องการขาตรงนี้พับได้ใช่ไหม
ครับ
ตรงไหนตรง
ที่มัน นี่มันจะเป็น โยกตรงนี้ครับ
เหรอ
เวลาเดินไปเนี่ยมันสปริงมันจะเด้งเอง
ไหนเอ็งลองเดินนี่ อ๋ออย่างนี้มันตรงนี้ไม่พับใช่ไหมไม่พับขามันก็
ไม่แข็งปังเลยครับ
ไม่เป็นธรรมชาติ เป็นธรรมชาตินะ โอเค เอาขานะพับได้